ซีมินเป็นแหล่งรวมแร่ธาตุ เจ็ดสิบสอง ชนิดจากสาหร่ายทะเลสีแดงประเทศไอซ์แลนด์ที่อุดมด้วยแคลเซียม แมกนีเซียม วิตามินดี สาม และแร่ธาตุอื่นๆอีกกว่า เจ็ดสิบ ชนิด แร่ธาตุ เจ็ดสิบสอง ชนิดจากสาหร่ายทะเลสีแดงมีงานวิจัยที่ชัดเจนว่าสามารถต้านการอักเสบของเซลล์จึงมีส่วนช่วยลดความเสื่อมในหลากหลายระบบในร่างกาย ลดการเสื่อมของเซลล์ผิวอันเป็นเหตุให้เกิดปัญหาผิวพรรณรอยเหี่ยวย่นฝ้ากระและจุดด่างดำลดความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งต่างๆที่เกิดจากการอักเสบเช่นมะเร็งลำไส้ ป้องกันและลดการอักเสบของข้อ จากข้อเสื่อมตามวัยหรือน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้น รวมทั้งอาการข้อเสื่อมที่เกิดจากการใช้ท่าทางที่ผิดธรรมชาติเช่น การสวมใส่รองเท้าส้นสูงการนั่งพับเพียบนั่งยองๆขัดสมาธิหรือคุกเข่าเป็นเวลานาน การออกกำลังกายที่มีการกระแทกของข้อแรงๆ หรือแม้แต่การนั่งเล่นโซเชียลโดยก้มหน้าและไม่มีพนักพิงซึ่งจะส่งผลเสียต่อกระดูกข้อต่อต่างๆและทำให้เกิดการปวดอักเสบของข้อได้ นอกจากนี้แคลเซียมจากซีมินเป็นแคลเซียมที่เป็นเอกลักษณ์จำเพาะของแร่ธาตุจากสาหร่ายทะเลสีแดง ซึ่งแตกต่างจากแคลเซียมรูปแบบอื่นๆเนื่องจากมีโครงสร้างแบบรังผึ้งที่มีรูพรุนจึงมีพื้นที่สัมผัสมากกว่าแร่ธาตุจากหินปูน และมีการเรียงตัวที่หลากหลายทำให้สามารถละลายและดูดซึมได้ดีกว่าแคลเซียมรูปแบบอื่นๆทั่วไป นอกเหนือจากแคลเซียมในซีมินยังมีแมกนีเซียมและแร่ธาตุอื่นๆอีกมากมาย อีกทั้งมีการเสริมวิตามิน ดี สาม ซึ่งมีส่วนช่วยในการดูดซึมแคลเซียมส่งผลดีต่อการดูแลกระดูกในทุกๆวัย แคลเซียมแมกนีเซียมและแร่ธาตุต่างๆเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับร่างกาย อย่าลืมดูแลตัวเองทุกวัน ด้วยความปรารถนาดีจาก Giffarine Sea Min Drink แหล่งแร่ธาตุที่หลากหลายจากสาหร่ายทะเลสีแดงธรรมชาติ